คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้ในวันนี้ วันนี้ผมจะไม่ได้มาแนะนำแผ่นที่ผมชอบ แต่จะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาแผ่นแบบที่ผมชอบ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะฮะแต่เป็นวิธีที่เหมาะสมกับผมที่สุด ดังนั้นเดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมลองชมดูว่าวิธีนี้มันจะเหมาะสมกับคุณผู้ชมด้วยหรือเปล่าถ้ามันเหมาะสมเราก็มาใช้วิธีนี้แบบเดียวกัน ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า วิธีการเก็บรักษาแผ่นเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ ลักษณะการใช้แผ่นของแต่ละคนด้วย เช่น บางคนมีแผ่นอยู่ไม่เยอะ มันก็จะเหมาะกับวิธีเก็บรักษาแบบหนึ่ง คือคนที่มีแผ่นไม่เยอะเนี่ยเวลาฟังแผ่นก็จะฟังซ้ำๆอยู่ไม่กี่แผ่น มันจึงแปลว่าแต่ละแผ่นมีโอกาสถูกหยิบออกมาใช้ได้บ่อย วิธีการเก็บรักษาอาจจะเหมาะกับวิธีการที่สามารถหยิบออกมาใช้ได้ง่าย เก็บได้ง่าย ในขณะที่สำหรับบางคนที่มีแผ่นเยอะๆก็อาจจะเหมาะกับวิธีการเก็บรักษาอีกแบบหนึ่งคือบางแผ่นกว่าจะได้หยิบมาอีกทีเนี่ยมันต้องเก็บอยู่ในหิ้งเป็นเวลานานๆ ก็อาจจะเหมาะกับวิธีการเก็บรักษาที่เหมาะกับการที่ไม่ค่อยได้ไปจับต้องมันนานๆได้จับต้องที ซึ่งของผมเนี่ย มันอยู่ในหมวดหลัง แต่ว่ามันก็มีการผสมกัน ก็คือบางแผ่นผมก็จะหยิบบ่อย ผมก็จะใช้วิธีหนึ่ง แล้วก็บางแผ่นผมนานๆหยิบที ผมก็จะเก็บอีกวิธีหนึ่ง ก็มาดูกันนะครับว่า <coughs> ผมเก็บยังไง ข้อแรก เวลา ที่แผ่นมาถึงแล้ว ถ้าเป็นแผ่นจากต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว มันจะมาในลักษณะของการ shrink wrap แบบเนี้ย ก็คือเป็นการ wrap ด้วยความร้อน แปลว่ามันก็จะมีแผ่นพลาสติกบางๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ความร้อนทำให้มันแนบติดกับตัวซองมา ซึ่งมันก็โอเค มันก็เก็บรักษาซองของเราได้ดีนะฮะ ตัวแจ็คเก็ตคือตัวปกนอกของแผ่นเราได้ดี เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียนะฮะ ข้อเสียอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลยก็คือ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมัน shrink มันก็คือมันจะหดนะฮะ ตอนที่มันยังไม่ได้เปิดเนี่ย มันก็หดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ยิ่งหดมันก็จะยิ่งแนบสนิทเหมือนด้านเนี้ยนะ มันก็จะแนบสนิทกับแจ็คเก็ตของแผ่นเรา แต่พอเราแกะเรากรีดนะฮะ เราใช้คัตเตอร์กรีดเพื่อที่จะได้ดึงแผ่นออกมาฟังเนี่ย มันก็ยังหดอยู่ฮะ แต่ว่ามันไม่มีตัวนี้ที่คอยติดเอาไว้ มันก็เลยหดแบบนี้ฮะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันปกป้องแผ่นของเราได้ไม่เต็มที่ฮะ มันปกป้องได้เฉพาะด้านนี้ ด้านนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นโดนฝุ่นก่อน ซึ่งสิ่งแรกที่คุณต้องทำเมื่อคุณเจอแผ่นที่มี shrink wrap ก็คือ อย่าไปเสียดายมันนะครับ แกะทิ้งไปเลยครับ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะฮะ โอเค shrink wrap บางแพ็กเกจเนี่ยมันมาพร้อมสติ๊กเกอร์ ซึ่งสติ๊กเกอร์บางอันมันเป็นสติ๊กเกอร์ทั่วไปอย่างกรณีเนี้ยก็จริงๆผมถือว่าเป็นสติ๊กเกอร์ทั่วไป แค่บอกว่าข้างในมันเป็นแผ่นสีเขียวนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากเก็บนะฮะคุณก็จะใช้วิธี ผมก็ใช้วิธีนี้ฮะผมก็จะกรีดเฉพาะตรงเนี้ยเฉพาะตรงสติกเกอร์เนี่ยกรีดไว้แล้วเก็บแล้วก็ หย่อนเข้าไว้ในแผ่นเพื่อที่จะได้ให้มันยังอยู่กันครบนะหรือถ้าเกิดคุณขยันมากคุณค่อยๆเลาะมันออกก็อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมแล้วคือ ผมเป็นคนที่เก็บแผ่นเพื่อฟังเอง ไม่ได้เก็บแผ่นเพื่อเอาไว้ไปขายต่อนะฮะดังนั้นผมไม่ค่อยสนใจเรื่องที่มันต้องมีของครบ แต่ว่าผมสนใจเรื่องการปกป้องให้แผ่นมันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ แกะ shrink wrap แล้วก็ทิ้งไป แล้วแทนที่ด้วยอะไร แทนที่ด้วยซองพลาสติกครับ ซองพลาสติกเนี่ยจริงๆแล้วมีขายอยู่มากมาย จริงคุณค้นใน Shopee Lazada ก็มีแล้วนะครับ Outer Sleeve Plastic Outer Sleeve นะ for records หรือ for vinyl นะครับก็มี หรือว่าซองพลาสติกสำหรับใส่แผ่นเสียงลอง search ดูนะครับ หรือถ้าจะให้ได้ของที่คุณภาพดีหน่อยก็ Amazon นะฮะซึ่งสามารถสั่งมาที่เมืองไทยได้ อาจจะมีค่าส่งอะไรนิดหน่อย แต่ว่าก็คุ้มค่าถ้าคุณจะ protect มันนะครับ มีหลายยี่ห้อให้เลือกลองเข้าไปดูใน Amazon ดูคำรีวิวดูก็ได้นะครับ ซองพลาสติกนี้ จริงๆแล้วมีหลายแบบด้วยนะฮะ มีแบบหนาแบบบาง แบบใสมากๆ แบบนี้ก็ถือว่าใสแต่ไม่มากนักนะฮะ มีความแบบขุ่นๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีไซส์ที่แบบ ห่างกันเล็กน้อยนะฮะ บางไซส์เนี่ยมันจะ เหมาะสำหรับแผ่นบางๆ แผ่นที่ไม่ได้มี ไม่ใช่พวกแผ่นคู่ บางไซส์มันก็ออกแบบมาสำหรับแผ่นที่มี แจ็คเก็ตที่วิลิศมาหราหน่อยแบบปกมีอะไรเยอะหน่อยหนาหน่อย มันก็ต้องใช้ซองที่ค่อนข้างหนา ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็ซื้อ ติดบ้านไว้หลายๆขนาดนะครับ ซึ่งสมมติกรณีนี้ก็คือสมมุติว่าแผ่นนี้ผมเอา shrink wrap ออกไปแล้วนะฮะผมก็จะมาใส่ ด้วยไอตัวซองพลาสติกนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะเก็บไว้แบบนี้ วิธีทั่วไปที่ผู้คนใช้กันแบบที่เราเห็นกันทั่วไปเลยก็คือ สมมุติว่า ตัวด้านที่ใช้เก็บแผ่นมันอยู่ฝั่งนี้ เราก็เอาด้านเดียวกันของตัวถุงพลาสติกด้านนอกเนี่ย เอาไว้อย่างเงี้ยเสียบเข้าไปอย่างนี้ ด้านนี้มันจะได้สามารถเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็หยิบแผ่นออกมาได้ง่าย ก็ basic ใครก็ทำอย่างนี้เพราะว่ามันง่ายไงครับสมมติจะฟังเมื่อไหร่ก็ เนี่ยแล้วก็หยิบแผ่นออกมาใช่ไหมฮะแต่ วิธีนี้อาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะเมื่อคุณใช้ซองที่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวแผ่น เช่น กรณีนี้จะเห็นได้ว่าซองเนี่ยนี่ หลวมเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณเอาแผ่นเก็บเข้าไปในชั้นนะสมมติชั้นตรงนี้ นะฮะ คุณใส่เข้าไป จะเห็นอะไรเกิดขึ้นไหมฮะ นะยิ่งชั้นที่มีแผ่นเยอะๆแน่นๆอย่างเงี้ยใส่เข้าไป ซองยังอยู่แต่แผ่นเนี้ยเข้าไปแล้วนะฮะ เมื่อดึงออกมาคุณก็จะพบว่า แผ่นของคุณเนี่ย มันโผล่พ้นซองพลาสติกออกมานะฮะแปลว่าการปกป้อง ตัวแผ่นจากฝุ่น มันก็ไม่สมบูรณ์แล้วมันทำให้แผ่นตรงเนี้ย มันเลอะนะฮะหรือมันอาจจะไปโดนอะไรก็ไม่รู้ละที่พลาสติกมันปกป้องไว้ไม่ได้ วิธีแก้นะฮะ แทนที่เราจะใส่แผ่น ทางนี้ นะฮะเราเปลี่ยนใหม่ฮะ เราเปลี่ยนเป็นเราเอาแผ่นใส่เข้าไปทางนี้แทน ใช่ไหมฮะคือใส่เข้าไปในแนวตั้งอย่างนี้แทนผมจริงด้านนี้พอดีเลยอัพนะฮะเวลาดึงก็จะ <laughs> ดึงขึ้นแบบนี้นะซึ่ง พอเราเอาใส่เข้าไปในชั้นวางแผ่นเสียงปัญหาที่มีเมื่อสักครู่นี้ก็หมดไปเพราะว่า ตัวแผ่นมันไม่สามารถขยับไปไหนได้เพราะว่ามันถูก บังคับนะฮะด้วย สองทั้งสองด้านนี้นะฮะวิธีนี้ข้อดีก็คือนี่แหละครับมันใส่เข้าไปแล้วมันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ข้อเสีย คุณจะฟังเพลงทีหนึ่งคุณก็ต้องดึงมันออกมา แล้วคุณก็จะต้อง ดึงแผ่น ออกมาจากซองอีกทีนะฮะซึ่งมันเป็น2ขั้นตอน บางคนไม่ชอบใจร้อนนะฮะอย่างที่บอกเห็นไหม พฤติกรรมการฟังมันจะเกี่ยวข้องกับวิธีการเก็บนะฮะบางคนก็เลยแบบไม่เอางั้นเอาแบบเดิมแล้วกันช่างหัวมันนะฮะซึ่งก็โอเคนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกการซื้อถุงพลาสติกด้านนอกให้มีหลายขนาดก็จะเริ่มสำคัญแล้วคุณก็ต้องเลือกถุงที่มันไซส์พอดีกับปกแต่ละปกของคุณนะฮะ แต่ผมเลือกวิธีนี้เพราะว่าคุณจะเห็นได้ว่านอกจากมันจะเก็บใส่ชั้นแล้วพลาสติกไม่ล่นนะฮะ คุณจะเห็นได้ว่า หนทางที่ฝุ่นจะเข้าไปเจอแผ่นคุณคุณต้องจำไว้นะฝุ่นคือ ศัตรูอันดับหนึ่งของแผ่นเสียงเลยแผ่นเสียงเกลียดฝุ่นมากฝุ่นเกาะแผ่นเสียงเข็มวางลงไปเข็มก็ไปขูดเอาฝุ่น เข็มก็จะพังเป็นอันต่อไปนอกจากนั้นเสียงที่ออกมามันก็จะไม่ใช่เสียงที่มันเป็นเสียงที่มันควรจะเป็นเพราะมันถูกฝุ่นเข้ามาขวางทางการสั่นสะเทือนของไอ้ตัวเข็มมันเสียงมันเพี้ยนไปแน่ๆนะฮะดังนั้นเราไม่อยากให้แผ่นโดนฝุ่นวิธีนี้เนี่ยมันทำให้ฝุ่นโดนแผ่นยากครับเพราะว่า ปากทางของปกแผ่นเสียงมันอยู่ตรงนี้มันถูกปิด นะฮะฝุ่นลงไปตรงนี้มันก็โดนแค่แจ็คเก็ตเพราะว่ามันเข้าไปไม่ถึงแผ่นนะดังนั้นวิธีนี้ปกป้องแผ่นเสียงให้ไม่โดนฝุ่นได้ดีกว่าเพียงแต่ว่ามันเสียเวลาหน่อยเวลาจะหยิบออกมาฟังแต่ผมก็เฉยๆเพราะว่า แผ่นเสียงมันคือถ้าเกิดคุณต้องการความสะดวกคุณอยากใช้การฟังเพลงด้วยวิธี ฟังจากแผ่นเสียงฟังจากแผ่นเสียงมันไม่มีทางสะดวกเท่าฟังจาก streaming service ไม่ว่าจะ YouTube Spotify Apple Music นะ ฟังสะดวกเท่าซีดียังไม่สะดวกเท่าเลยฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเลือกเดินสายแผ่นเสียงแล้ว ลืมคำว่าสะดวกซะนะฮะความลำบากมันมาคู่กับการฟังแผ่นเสียง แต่นี่คือแค่การปกป้องรักษาแผ่นจากด้านนอกเท่านั้นนะฮะมันจะมีด้านในอีกอ้อก่อนที่จะไปด้านในมันมีอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหนี่ผมเกือบลืมไปเลยนี่เรื่องสำคัญมาก เมื่อกี้คือปกสไตล์ shrink wrap ใช่ไหมฮะคือแบบนี้มันมีปกอีกแบบหนึ่งฮะซึ่งมันเหมือนจะดี แต่จริงๆแล้วมันอันตรายต่อแผ่นคุณมากก็คือลักษณะของซองพลาสติกที่เป็นไวนิลแบบนี้ฮะ มันจะเป็นซองพลาสติกที่หนามากซึ่งแบบโอเค มันดูพรีเมียมใช่ไหมฮะมันปกป้องมาคือ ก็ต้องยอมรับว่าบริษัทที่ใช้ซองที่เป็นไวนิลเนี่ยเขาก็ต้องลงทุนมากกว่าปกติแต่ปัญหาของซองลักษณะนี้คือ มันจะทำให้พอมันเก็บไว้นานๆโดยเฉพาะเมื่อคุณไม่ค่อยได้หยิบมานะฮะจนมันติด อยู่ในชั้นวางแผ่นเสียงนานๆเนี่ย มันจะติดกับตัวแผ่นคุณครับและยิ่งเก็บนานบางทีเนี่ย คุณดึงมันไม่ออกนะฮะมันแนบมากหรือและจังหวะที่คุณพยายามจะดึงมันออกเนี่ยปรากฏว่าปกแผ่นคุณขาดฮะ ดังนั้นเนี่ย <laughs> ที่ผมก็ลุ้นอยู่นะเนี่ย ดังนั้น ผมจะไม่ใช้ผมจะยอมที่จะ ไม่ใช้ซองไวนิลแบบนี้ซึ่งมักจะมากับพวกแผ่นซาวด์แทร็กนะฮะ ผมจะดึงมันออกซะถ้าคุณเสียดายคุณก็ไปเก็บมันไว้ในลิ้นชักต่างหากให้รู้หรืออาจคุณจะโน้ตเอาไว้ก็ได้ใส่เขียนชื่ออัลบั้มแล้วก็สอดใส่กระดาษแล้วก็สอดไว้ในซองนี้ก็ได้ว่านี้เอามาจากแผ่น Soundtrack Notting Hill นะ แล้วคุณก็จงหาซองพลาสติกมาใส่แทนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยครับผมเห็นมาเยอะแล้วครับ สมมุติว่าบังเอิญมันไปโดนความชื้นนิดเดียวแล้วมันเข้าไปอยู่ในนี้นะครับความชื้นกระดาษไวนิลรวมกันคือหายนะครับมันจะทำให้ตัวไวนิลเนี่ยมันติดกับแผ่นของคุณ แล้วพอมันอยู่นานๆแล้วคุณดึงไม่ออกนะครับไอ้กระดาษเนี่ยก็จะลอกติดไปอยู่ที่ไวนิลแทนที่จะอยู่กับแผ่นแล้ว หายนะครับหายนะแน่นอน หนีไปให้เร็วที่สุดนะซองไวนิลจงแกะออกนะฮะอันนี้ผมใส่ไว้เป็นตัวอย่างเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมเปลี่ยนมาใช้ซองพลาสติกแทนนะฮะ อ่ะกลับมาที่เรื่องของแผ่นเสียงกันต่อ นอกเหนือจากตัว outer sleeve นะฮะคือตัวซองพลาสติกด้านนอก ตัวแผ่นเสียงเองมันก็จะมี inner sleeve นะก็คือมีซองแผ่นเสียงที่อยู่ด้านในอีกที ซึ่งส่วนใหญ่โดยเฉพาะถ้าเป็นแผ่นจากต่างประเทศนะฮะ โดยเฉพาะแผ่นจากยุค 80 ยุค 70 ที่เป็นยุคที่แบบการผลิตแผ่นเสียงขายเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แผ่นแต่ละแผ่นปั๊มกันที่เป็นแสนๆเป็นล้านๆแผ่นนะฮะ เขาจะให้ ตัว inner sleeve เรามาเนี่ย เป็นซองกระดาษอย่างเดียวครับ ซึ่งโอเคมันก็สวยงามมีข้อมูลมีเนื้อเพลง แต่ปัญหาคือ เวลาที่เราหยิบแผ่นออกมาวิธีหยิบแผ่นนะฮะ เราจะต้องไม่พยายามไม่โดนตัวแผ่นที่เป็นสีดำๆนะฮะผมล้วงเข้าไป ผมใช้หลังมือดันซองให้มันออกมาเพื่อมือผมจะได้ไม่โดนแผ่น ผมจะโดนแผ่นเฉพาะ ตรงนี้ฮะ ตรงที่เป็น label นะฮะคือตัวกระดาษตรงกลางนี้ แล้วก็ตัวขอบ คือผมจะไม่ไปโดนเนื้อแผ่น โอ้โหนี่ ฝุ่นเยอะมาก คือ กระดาษ กับแผ่นเสียงซึ่งเป็นไวนิล เมื่อมัน เสียดสีกันนะฮะเนี่ยจังหวะที่เราดึงออกมาเอาเข้าเอาออกเนี่ย เมื่อเสียดสีกันแล้วมันเกิดอะไรครับ ไฟฟ้าสถิตฮะจำได้ไหมฮะตอนที่เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สมัยประถมนะฮะเอาหวีมาถูกับกระดาษมาถูกับเสื้อผ้าเราแล้วก็ไปดึง แล้วผมเราก็จะตั้ง เพราะว่าไฟฟ้าสถิตเจอกับพลาสติก หรือว่าพวกไวนิลพวกนี้นะครับซึ่งเป็นพลาสติกนั่นแหละนะฮะ มันก่อให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วมันก็จะดึงดูด เส้นผมยังดูดได้ภาษาอะไรกับฝุ่นนี่ฮะฝุ่นเพียบเลย นะฮะ คือศัตรูอันดับหนึ่งของแผ่นเสียงคือฝุ่น ไฟฟ้าสถิตเป็นตัวที่ดูดฝุ่นเข้ามาติดกับแผ่นเสียงเรา เราไม่อยากให้แผ่นเสียงมีไฟฟ้าสถิต จึงแปลว่า ซองกระดาษก็พลอยเป็นศัตรูของแผ่นเสียงเราด้วยนะฮะ ดังนั้นซองกระดาษมันสวยฮะ เราเก็บไว้เราไม่ได้อยากทิ้ง แต่เราจำเป็นต้องมี inner sleeve ที่เป็นพลาสติก เช่น แบบนี้นะฮะ พอเอา inner sleeve เนี้ยมาใส่แผ่นเสียงไว้ ก่อน 1 ชั้นนะฮะ คุณก็ยังทำได้ เพราะว่าถ้าคุณเลือก inner sleeve แบบที่มันเป็น รอยโค้ง เข้ากับตัวรูปทรงแผ่นเสียง คุณก็ยังสามารถเก็บมัน ใส่ซองกระดาษได้เหมือนเดิม มันก็จะทำให้ทุกครั้งที่คุณหยิบแผ่นเสียงออกมา มันก็จะไม่ เสียดสีกับกระดาษอีกต่อไป ลดปัญหาเรื่องไฟฟ้าสถิตนะฮะดังนั้น inner sleeve ที่เป็นพลาสติกสำคัญมาก ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบนะฮะ แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปฮะส่วนใหญ่ผมก็จะ ซื้อใน Amazon สามารถสั่งมาที่เมืองไทยได้ มีแบบนี้ที่เป็นลักษณะเป็นทรงโค้งแบบนี้นะครับ มีลักษณะที่เป็นทรงโค้งเหมือนกัน อันนี้ยี่ห้อนี้ดีนะฮะ เป็นของนากาโอกะนะครับเขาจะเขียนไว้เลยเห็นไหมฮะ anti static record sleeves นะครับ ซึ่งข้างในก็ความจริงแล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะเป็นทรงโค้งเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูสักแผ่นหนึ่ง นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นของมียี่ห้อก็จะมียี่ห้อติดมาด้วยหรือถ้าจะไปอีกทรงหนึ่งนี่ก็เป็นลักษณะนี้เลย นะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็น rice paper line นะฮะคือลักษณะเขาก็คือว่า มีตัวพลาสติกนะฮะแล้วก็มีตัวกระดาษซึ่งเป็น paper rice นะครับเป็นกระดาษที่ ทำให้ตัวซองนี้มันมีรูปทรง คงที่มากขึ้นหน่อยไม่ใช่อ่อนๆอยู่อย่างเดียวนะครับแล้วเมื่อใส่แผ่นเข้าไป นะฮะมันก็ เรียกว่ามีน้ำหนักมีทรงมากยิ่งขึ้นแต่ว่า โดยรอบเนี่ยก็ยังคงเป็นพลาสติกอยู่ดีนะครับแม้แต่ไอตัวกระดาษเนี่ยก็ซ่อนอยู่ในพลาสติกทั้งสองด้านนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะลดเรื่องของ static นะครับหรือว่าไฟฟ้าสถิตนะแล้วก็ปกป้องแผ่นเสียงของเราแล้วก็อยู่ในรูปทรงที่สวยงาม นะครับคราวนี้เมื่อเรามี ทั้งสองแบบนี้แล้วนะฮะคือเรามีตัว outer sleeve เรามีตัว inner sleeve ที่เป็นพลาสติกแล้ว วิธีที่ผมแนะนำให้เก็บนะฮะผมจะเก็บแบบนี้ครับ คืออันนี้คือ best of both world นะฮะคือ เดิมทีเนี่ยเราเอาแผ่นใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เก็บลงไปในถุงพลาสติกใช่ไหมมันก็หยิบยากใช่ไหม เรายังคงอยากเก็บแผ่นลงไปในถุงพลาสติกเนี่ยเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมครับ แต่เราอยากหยิบแผ่นง่าย เราทำไงฮะ เราก็ เอาแผ่นเนี่ยใส่ inner sleeve อย่างนี้แล้วใส่ลงไปดื้อๆอย่างนี้เลยฮะ คือให้แผ่นมาอยู่นอกแจ็คเก็ต เวลาที่เราหยิบ เราก็หยิบ ง่ายเหมือนเดิมไม่ต้องเอาออกจากซองพลาสติกนะฮะโดยที่มี inner sleeve อยู่นะครับไอ้พวกตัว inner sleeve ที่เป็นกระดาษนะ อยากหยิบออกมาดูง่ายๆเราก็เอาไว้ข้างนอกเลยก็ได้ฮะบางคนก็เก็บอย่างนี้นะฮะ ก็คือ โชว์ inner sleeve อย่างนี้ด้านหลังด้านนี้โชว์ปกข้อเสียของวิธีนี้มันก็คือ มันไม่เห็นปกหลังนะฮะแต่อย่างที่บอกถ้าจะฟังแผ่นเสียงอย่ารักสะดวกสบายฮะอยากเห็นปกหลังก็หยิบมันออกมาดูนะฮะ บางคนไม่ได้เก็บ inner sleeve ไว้ด้านนี้ฮะบางคนเอาแผ่นนี่แหละโชว์ไว้เลยนะฮะมันจะได้เห็นกันไปเลย ดูชื่อเพลงก็ดูจาก label ของแผ่นเอานะฮะเสร็จแล้วก็ เก็บเข้าชั้นไป หยิบออกมา หยิบแผ่นออกมาฟัง แต่นี่ก็ยังไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดอยู่ดีเพราะว่า สำหรับบางคนแหมมันก็ ฝุ่นเข้าข้างหน้าข้างบนนี่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็เลยต้องมีซองอีกแบบหนึ่งซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดซื้อแผ่นที่ประเทศไทยเนี่ยแผ่นเพลงไทยที่ทำส่วนใหญ่ก็จะมีซองลักษณะนี้ให้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคือซองที่มีสแลป ซองที่มีฝาปิดพูดง่ายๆนะครับมาปิดไปแล้วปุ๊บคราวนี้ก็ปิดสนิท นะฮะ แผ่นรุ่นใหม่ๆที่ผมได้มาเนี่ยที่ผมสั่งมาเนี่ยคือนอกจากจะเป็นซองที่มีฝาปิดแล้วนะเป็น slab นี้แล้วจะเห็นได้ว่าวิธีเก็บแผ่นเขาเก็บมาด้วยวิธีนี้เรียบร้อยเลยก็คือ เอา inner sleeve ไว้ข้างนอกเห็นไหมฮะไว้ข้างนอกแผ่นอีกทีหนึ่งแล้วในตัว inner sleeve เองเนี่ยก็ใส่ inner sleeve ที่เป็นพลาสติกมา เรียบร้อยเลย นะฮะ ก็สะดวก แล้วก็ยังเก็บรักษาแผ่นได้ดี นะกรณีนี้ก็คือ มีซองพลาสติกที่มี slap ด้วยปิด ไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นแน่นอนอันนี้ก็มีขายนะครับก็แค่เวลาสั่งก็เลือกชนิดที่มี slap นะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งในล่าสุดที่เพิ่งได้มาเหมือนกันแผ่นของ Hype Cold Cut เนี่ย ก็ บรรจุซองมาอย่างนี้เลยส่งมาถึงเรานี่แบบด้วยวิธีนี้เลยนะฮะ มี slap แล้วก็ inner sleeve เอาไว้นอกแผ่นนะครับคือการเก็บ inner sleeve ไว้นอกแผ่นเนี่ยนอกเหนือจากเราจะหยิบมาใช้ง่ายแล้วเนี่ยการที่เราไม่ต้องคอยดึงมันออกจากแจ็คเก็ตเรื่อยๆเนี่ยมันก็ลดปัญหาที่แจ็คเก็ตมันอาจจะ เสียดสีและอาจจะเป็นรอยเป็นร่องรอยหรือฉีกขาดได้นะฮะวิธีนี้มันจึงปกป้องทั้งตัวแผ่น ปกป้องทั้งแจ็คเก็ตด้วย แต่ผมอะ ไม่ค่อยชอบไอ้ slap แบบเนี้ยคือมันเป็น slap แบบกาวอะเหมือนซองจดหมายอะไรเงี้ยนะซึ่งบางทีมัน เนี่ย เสียงดังเวลาดึงออกแล้วก็กาวเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานของมันเข้าดึงดึงเปิดเปิดปิดปิดบ่อยๆมันก็บางทีกาวมันก็เสื่อมบางแผ่นที่ผมมีอยู่ตัว slap มันก็เริ่มไม่ติดและมันก็แค่ โค้งอยู่แต่ว่าไม่มีกาวติดอยู่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ ซิปล็อก มีจำหน่ายทั่วไปซิปล็อกชุดนี้ผมก็ซื้อใน Shopee ใน Lazada นะครับก็ลองไป search ดู มันก็เลยง่ายขึ้นนะฮะ สมมุติแผ่นนี้นะฮะ ผมก็ไม่ต้องใช้พลาสติกชุดนี้ ผมเอาทั้งหมดนี้ ใส่เข้าไปในซิปล็อกเลย ครับด้านหน้าเป็นปกด้านหลังเป็นแผ่นอยู่ใน inner sleeve นะครับแล้ว ฝุ่นที่จะเข้าจากด้านบนไม่มีละเพราะผมมีซิปล็อก เหมือนถุงยาฮะ ซึ่งซิปล็อกเนี่ยข้อดีก็คือ มันก็อายุการใช้งานมันก็นานกว่าเพราะมันไม่ใช่กาวฮะมันเป็นลักษณะของพลาสติกที่เซาะร่องเอาไว้ให้เข้ากันได้นะแล้วก็เวลาเปิด มันก็ง่ายกว่า ไอ้ตัว ซองที่เป็น slab นะแล้วก็ยังคงหยิบแผ่นออกมาได้ง่าย เวลาใส่แผ่นด้วยวิธีนี้นะครับเวลาจะหยิบแผ่นออกมาเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้แผ่นมา ครูดกับพวกเนี่ยพวกซิปล็อกหรือพวกกาวของไอ้ตัว ถุงแบบมี slap เนี่ยนะครับเรา แบบมี flap นะครับผมก็เรียก slap มันตลอดมันมีเขาเรียกว่า flap ไม่ใช่ slap flap คือตัวฝามันนะฮะ สแลปมาจากไหนวะ โอเค เราจะดึง inner sleeve ขึ้นมาให้มันพ้นช่วงที่มันเป็นปากถุงอย่างเงี้ยหรือช่วงที่มันมีกาวของไอ้ flap ของไอ้ฝาถุงพลาสติกเหล่านั้นนะฮะ เพื่อให้ตัว inner sleeve เนี้ยป้องกันกาว ป้องกันการที่แผ่นเราจะไปครูดกับอะไรก็ตาม ที่มันจะทำให้แผ่นเป็นรอยได้ แล้วเราค่อยหยิบแผ่นออกมาอีกที แล้วอย่าลืมวิธีนะฮะ สอดมือเข้าไป มือเรา ไม่โดนตัวแผ่นที่เป็นพลาสติกเราโดนเฉพาะ label แล้วก็ขอบ แล้วก็ไป ฟังได้เลยทันทีนะฮะเวลาเก็บก็เก็บด้วยกันดึง inner sleeve ออกมาก่อนแบบนี้นะฮะเพื่อปกป้องไว้ แล้วก็ใส่แผ่นเข้าไป เวลาใส่ก็ นะฮะ จับขอบ inner sleeve ไว้ปล่อยให้น้ำหนักแผ่นมันทิ้งตัวลงไปเอง ง่าย ดังนั้นสำหรับผม ถ้ามันเป็นแผ่นที่ผมรู้ตัวว่าคงไม่ได้ฟังบ่อยๆ แล้วมันมีโอกาสมากจะต้องเก็บอยู่ในหิ้งนานๆ ผมใช้วิธีนี้เลย โดยเฉพาะแผ่นที่ผมห่วงเป็นพิเศษ แผ่นที่หายาก แผ่นที่อาจจะหาซื้อไม่ได้ นี่คือวิธีเก็บที่ดีที่สุดสำหรับผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมรู้สึกว่าแผ่นนี้อาจจะต้องหยิบมาบ่อย ผมอาจจะไม่ต้องใช้ไอ้ตัวซิปล็อกเนี่ย ก็ใช้ outer sleeve ที่เป็นพลาสติกธรรมดานะก็สามารถหยิบมาฟังได้บ่อยๆและสำหรับคุณผู้ชม เลือกใช้วิธีไหนก็แชร์กันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ คุณอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าผมหรือต้องใช้คำว่าวิธีที่เหมาะกับพฤติกรรมการฟังของคุณ แล้วก็จงใช้วิธีนั้น แต่ที่สำคัญที่เราต้องจดจำไว้ให้ดีก็คือศัตรูตัวสำคัญของแผ่นเสียงคือฝุ่น เราจะไม่ให้มันโดนฝุ่น เราจะไม่ให้มันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดฝุ่นได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มันไม่ได้ถูกปกป้องด้วย ถุงหรือห่อหรือวัสดุที่จะปกป้องมันจากฝุ่นได้ดีนะครับ และนี่ก็คือชอบแผ่นนี้สำหรับวันนี้ที่จะทำให้คุณชอบแผ่นนี้หรือแผ่นไหนก็ได้ของคุณไปได้นานๆ ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เจอกันในตอนต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้น สวัสดีครับ